สวัสดีครับวันนี้มีมีดสี่เล่มมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นทรง cutting นะครับ ตัวนี้เป็นทรงแลมโบ้ ตัวนี้เป็นทรงแหลมครับ ตัวนี้ก็เป็นแหลมเหมือนกันครับ เล่มนี้นะครับ cutting เล่มนี้ใบยาว10 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.3 สันหนา 7 มิลนะครับ ด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกอลูมิเนียม เจาะรูร้อยเชือกครับ ด้ามยาว 5.3 นะครับ เล่มนี้ ใบยาว 12.2 นะครับ ใบกว้าง 2.5 สันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามไม้พยุง ยาว 5.7 นิ้วนะครับ ส่วนเล่มนี้ ใบยาว 12 นะครับ ใบกว้าง 2.1 สันหนา 6 มิลครับ ด้ามไม้พยุง ยาว 5.5 นิ้วนะครับ เล่มนี้ ใบยาว 12 นะครับ เป็นผิวไฟนะครับ ใบกว้าง 2.3 สันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามไม้พยุงยาว 5.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบคมเล่มนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฟันตรงตานะครับ คมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นแหลมอีกเล่มนะครับ เดี๋ยวสับตรงข้อนะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นทรงแลมโบ้นะครับ ผมนะครับ ตัวนี้เป็นคัตติ้งนะครับ ผิวไฟนะครับ ขัดขาวครึ่งดำครึ่ง ครับ สี่เล่มนี้นะครับ เล่มละ 1,400 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ